หากนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งเป็นปีแรกที่เขาเริ่มเข้าสู่วงการการแสดงจนถึงวันนี้เป็นเวลา สี่สิบหก ปีแล้ว เจ้าตัวผู้ได้รับฉายาว่าพระเอกในตาโศกเคยยอมรับว่าทุกข์ใจอย่างแสนสาหัสที่ต้องปิดบังเรื่องราวของครอบครัวซึ่งตามความนิยมของคนดูในยุคนั้นยังมีความเชื่อกันว่าห้ามนักแสดงโดยเฉพาะพระเอกมีครอบครัวลูกเมียเป็นอันขาดเพราะถ้ามีแล้วถูกจับได้ก็มีความผิดร้ายแรงถึงขนาดว่าจะไม่ได้รับความนิยมอีกต่อไปหลายคนอาจต้องได้ออกจากวงการไปเลยก็มีจากเรื่องนี้ได้ก่อให้เกิดความอึดอัดทุกข์ใจแก่พระเอกดีกรีนักเรียนนอกจบจากอินเดียและอังกฤษคนนี้เป็นอย่างมากเขาได้แสดงออกผ่านทางแววตาจนเป็นที่มาของฉายาพระเอกในตาโศกพระเอกคนนี้ก็คือพอเจตน์แก่นเพชร ผู้โด่งดังจากบทชายกลาง ในเรื่องบ้านทรายทองอันลือลั่นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นั่นเอง นี่คืออีกเรื่องราวของคนในวงการการแสดงหรือในวงการบันเทิงบ้านเราที่ทุกคนต่างยอมรับเป็นเรื่องที่สร้างความทรมานหัวจิตหัวใจของคนที่เป็นดารามากมายขนาดไหนไหนจะต้องแข่งขันตัวเองกับดารานักแสดงคนอื่นๆให้เป็นที่ยอมรับจากนายทุนผู้สร้างหนัง จะได้มีงานแสดงเข้ามาเรื่อยๆ ไหนจะต้องต่อสู้กับคนในกองถ่าย โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานอย่างนางเอกและผู้กำกับการแสดงเพราะทุกคนก็ต่างร้อยพ่อพันแม่ย่อมมีความคิดความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปนางเอกคนนี้อาจใจดีสุภาพ แต่นางเอกอีกคน ยิ่งเป็นซุปเปอร์สตาร์และมีชื่อเสียงมากแล้ว ก็อาจจะแสดงออกต่อพระเอกหน้าใหม่อ่อนประสบการณ์ด้วยท่าทีที่ก่อให้เกิดความไม่สบายใจของเขาได้ไปตลอดชีวิตส่วนผู้กำกับการแสดงก็มีหลากหลายรูปแบบบางคนใจดีใจเย็นแม้พระเอกหน้าใหม่จะเล่นไม่เป็น ยังเซ่อเซ่อซ่าซ่าเดือเดือดาดาขนาดไหนก็สามารถรอได้ยอมรับได้ให้อภัยได้เสมอแต่สำหรับผู้กำกับหลายคน ไม่ใช่แบบนั้น แต่พอเจตน์แก่นเพชรเจอมาหลายรูปแบบเขาเคยแม้กระทั่งถูกนางเอกแถวหน้า กับผู้กำกับ ด่าต่อหน้าคนทั้งกองถ่ายว่าโง่เซ่อไม่ได้เรื่องเพราะเขาเล่นไม่เก่งทำให้ต้องถูกสั่งคัดไปหลายเทค เสียเวลาเสียฟิล์มเสียอารมณ์ ชีวิตนักแสดงก็เหมือนบทบาทที่เขาเล่นมีอุปสรรคบ้างแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งเรื่องของชีวิตมันจะจบลงแค่นั้นมีขึ้นขึ้นลงลง ตรงบ้างดิ่งบ้างปะปนกันไปตามช่วงเวลาที่ผันเปลี่ยนเวียนไปของโลกที่ไม่มีวันหยุดหมุนเฉกเช่นเดียวกับพระเอกรุ่นเก่า ผู้รับบทชายกลางแห่งบ้านทรายทอง เมื่อปี สองพันห้า ร้อยยี่สิบสาม ฉบับผู้กำกับรุจรณภพ และนางเอกคือจารุณีสุขสวัสดิ์ ที่เผชิญมาแล้วทุกรูปแบบ ทั้งงานเบื้องหน้าและเบื้องหลังเขาลิ้มลองมาหมด ความรู้และประสบการณ์ชีวิต ทั้งเรื่องการแสดงและอื่นๆมีมากล้นแต่บางคนอาจหลงลืมเขาไปบ้าง ตามวันเวลาที่ผ่านไปนานกว่า สี่สิบหก ปีในวงการการแสดง พอเจตน์แก่นเพชรในวันนี้ จะยังคงทำงานต่อไปตามกำลังกายกำลังใจที่เหลืออยู่อย่างเต็มที่ แล้วอะไรเล่าที่ทำให้เขาเลือกและตัดสินใจแบบนี้วันนี้มีแนวคิดดีๆจากพระเอกในตาโศกคนนี้มาเล่าสู่กันฟัง พอเจตน์แก่นเพชรมีชื่อเล่นว่าเล็กนับว่าเป็นชายไทยที่มีความรู้ดีคนหนึ่งเพราะหลังจากเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนแล้วครอบครัวก็ได้ส่งเขาไปเรียนถึงประเทศอินเดียและอังกฤษ เรียนด้านบริหารธุรกิจด้วยวุฒิปริญญาตรีด้วยหวังว่าจะได้นำความรู้ความสามารถบริหารธุรกิจของครอบครัวต่อไปแต่พอจบมาแล้วงานที่ทำจริงๆกลับได้ทำงานที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งชื่อว่าบริษัท Kingsway เป็นบริษัทผลิตและขายส่งสีส่งออกต่างประเทศเพราะเห็นว่าเป็นงานดีและเงินดีมากกว่าทำธุรกิจกับครอบครัวซึ่งตอนนั้นกำลังประสบภาวะขาดทุนพอเจตน์แก่นเพชรได้งานดีเงินดีอย่างนั้นเขาก็เลือกที่จะมีครอบครัวทันทีในเวลาต่อมาไม่นาน แต่ด้วยโชคชะตากำหนดอย่างไรก็สุดแท้ที่จะคาดเดาได้เมื่อไปเจอกับคุณแดงจิรวรรณกัมปนาทแสนยากรเจ้าของค่ายหนังจิระบันเทิงฟิล์มเข้าโดยบังเอิญ จึงได้รับการชักนำจากคุณแดงให้เข้ามาลองเทสหน้ากล้องและได้แสดงหนังเป็นเรื่องแรกในชีวิต รับบทเป็นพระเอกคู่กับ สุพรรษาเนื่องพิรมซึ่งเป็นนางเอกเรื่องแรกในชีวิตเหมือนกัน ในภาพยนตร์เรื่องรอยลิขิตฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายนักเรียกว่าเกือบๆจะขาดทุนเสียด้วยซ้ำไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็ไม่ถึงขนาดล้มเหลวย่อยยับ หลังจากนั้นคุณแดงก็ได้รับการติดต่อจากคุณรุจรณภพผู้กำกับชื่อดังยุคนั้นที่กำลังจะสร้างหนังเรื่องบ้านทรายทองพอดีเลยอยากให้พอเจตน์แก่นเพชร ซึ่งเป็นเด็กในสังกัดของคุณแดงไปสัมภาษณ์และเทสหน้ากล้องลองดู ผลปรากฏว่าพอเจตได้แสดงเป็นชายกลางซึ่งเป็นพระเอกในเรื่องนี้ และหนังเรื่องนี้บ้านทรายทอง ไม่ได้ประสบความสำเร็จในทันทีแต่พอผ่านไปเพียงสองอาทิตย์หนังก็ดังเป็นพลุแตก รายได้ถล่มทลายมากกว่าสิบล้านบาท ส่งผลให้ผู้กำกับการแสดงอย่างรุจรณภพที่ทุ่มเทสุดตัวในการกำกับหนังเรื่องนี้ ชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไปในทันทีได้ทั้งชื่อเสียงเงินทองมากมายจนขนาดผู้กำกับท่านนี้เพื่อเป็นที่ระลึกต่อความสำเร็จที่ได้รับเมื่อลูกสาวคนหนึ่งของเขาเกิดในปีที่หนังบ้านทรายทองออกฉายเขาจึงได้ตั้งชื่อเล่นลูกสาวคนนี้ว่าทราย หรือชื่อจริงว่าอินทิราเจริญปุระนักร้องนักแสดงชื่อดังในปัจจุบันนั่นเองไม่เฉพาะผู้กำกับและนายทุนอย่างไฟสตาร์เท่านั้นที่ประสบความสำเร็จพระเอกที่เคยถูกผู้กำกับตราหน้าว่าเซอร์และเล่นเป็นวิญญาณสากกระเบืออย่างพอเจตแก่นเพชรก็มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นพลุแตกเช่นกันมีชีวิตพลิกไปอย่างคาดไม่ถึงมีเจ้าของหนังหลายค่ายติดต่อเข้ามาถึงสิบกว่าเรื่อง ในเวลาไล่เลี่ยกันทั้งเรื่องอีพริ้งคนเริงเมืองรักประกาศิต เคหาดสีแดงและไซโศกเป็นต้น ชีวิตช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงขาขึ้นได้รับทั้งชื่อเสียงเงินทอง ซึ่งก็ได้สร้างบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเขา และได้กลายมาเป็นความทุกข์ใจของเขาในเวลาต่อมา ขนาดเคยเกือบร้องไห้ข้างกำแพงรั้วใกล้ๆกับกองถ่ายมาแล้วแต่ต้องอดทนอดกลั้นไว้พอเจตแก่นเพชรเคยให้สัมภาษณ์ว่าผมเข้ามาแสดงภาพยนตร์ตอนอายุค่อนข้างเยอะแล้วประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วตอนนั้นหลังจากทำงานแล้วมีครอบครัวแล้วก็บังเอิญได้เล่นหนังเรื่องแรกคือรอยลิขิตผ่านไปอย่างทุลักทุเลพอสมควรคุณรุจรณภพเขามาเห็นเข้าเขาเลยติดต่อขอคุณแดงจิรวรรณเจ้านายของผม ไปให้เขาดูตัวแล้วก็ให้เขาสัมภาษณ์เพราะคุณรุจจะสร้างหนังเรื่องบ้านทรายทองอยู่พอดีก็ได้เข้าไปเล่นเรื่องบ้านทรายทองผลปรากฏว่าบ้านทรายทองประสบความสำเร็จอย่างสูง ก็เลยมีงานติดต่อมามากมายเป็นสิบสิบเรื่องเลยทีเดียวนะครับแต่ชีวิตก็ได้อย่างเสียอย่าง ยุคนั้นเป็นยุคที่เขาไม่นิยมให้ดารามีครอบครัวนะครับถ้ามีต้องไม่ให้ใครรู้เด็ดขาดเพราะมันจะเสียค่านิยม ต้องปิดต้องบังกันเป็นความลับสุดชีวิตผมก็เป็นห่วงครอบครัวมากเกือบๆจะร้องไห้ไปแล้วหลายครั้ง เพราะความรู้สึกห่วงทางบ้านก็เราเพิ่งเป็นครอบครัวที่เพิ่งก่อร่างสร้างตัวกัน ก็เลยจะรู้สึกห่วงมากหน่อยยิ่งเวลาถ่ายทำหนังเราก็จะไปถ่ายทำกันที่ไกลๆซึ่งแต่ก่อนนี้ก็การเดินทางคมนาคมก็ไม่ได้สะดวกเหมือนทุกวันนี้ อีกทั้งก็ยังไม่มีโทรศัพท์อะไรมากมาย ติดต่อกันก็ลำบาก ผมก็คิดกังวลไปต่างๆนานาก็เลยเกิดความห่วงไอ้ความห่วงเนี่ยพอนานๆเข้ามันกลายเป็นความวิตกกังวลเกือบๆจะทำให้ผมจิตตกแต่ผมก็เรียกสติกลับขึ้นมาได้เกือบจะเสียงานไปแล้วนะครับเพราะเมื่อเป็นความลับที่ต้องปิดบังเรื่องครอบครัวจึงทำให้ครอบครัวเราห่างกันคิดดูแล้วกันว่ามันทรมานขนาดไหนครับที่เรามีครอบครัวที่ต้องอยู่กันแบบหลบๆซ่อนๆผ่านไปเป็นหลายสิบปีกว่าที่ผมจะผ่านจุดนี้มาได้การเป็นดารานักแสดงสมัยก่อนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ แต่แล้ววันนี้ทุกอย่างก็ได้พิสูจน์แล้วว่ารักแท้ดูแลกันได้ผ่านการอดทนอดกลั้นและก็ต่อสู้กันมาของคนในครอบครัวซึ่งส่งสายใยต่อเนื่องกันมาไม่ได้ขาด นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ พอเจตแก่นเพชรกล่าวอีกว่าชีวิตก็เหมือนบทบาทการแสดงที่ได้รับนั่นนะครับ บางบทอาจจะไม่ดีมีอุปสรรคบ้างแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ทุกเรื่องของชีวิต มันจะจบลงแค่นั้น ปัจจุบันพอเจตแก่นเพชรยังรับการแสดงอย่างต่อเนื่องแม้บทบาทจะเปลี่ยนไปไม่ได้แสดงเป็นตัวหลักเหมือนเมื่อก่อนและสถานการณ์โรคระบาดทำให้ต้องระมัดระวังตัวเองตลอดเวลาเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายสมถะอยู่ที่จังหวัดสระบุรีไม่ต่างกับชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งพร้อมกับน้อมนำหลักคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตพอเจตแก่นเพชรเล่าว่าตอนหนุ่มเคยบวชอยู่ในศีลกินในธรรมอยู่ที่วัดโพหรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามขณะบวชเวลาว่างก็จะเข้าไปบีบนวดให้หลวงพ่อเป็นประจำพอใกล้ถึงเวลาสึกมีเพื่อนพระด้วยกันเข้ามาหาหลวงพ่อเพื่อลาสิกขาเพื่อนพระนวกะคนนั้นก่อนลาก็ได้กราบขอของดีจากหลวงพ่อด้วยหลวงพ่อก็ถามว่าบวชอยู่มาสามเดือนครบพรรษาแล้วยังไม่ได้ของดีเลยหรือ ว่าแล้วท่านเลยบอกว่าจะให้ของดีนะเตรียมตัวให้ดี ของดีนั้นก็คือให้เอาความเป็นพระกลับไปด้วยอย่ากองไว้ที่นี่และนี่ก็ได้กลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พอเจตแก่นเพชรจำติดตัวมาตั้งแต่วัยหนุ่มจนถึงทุกวันนี้เขาเคยให้สัมภาษณ์นิตยสารฉบับหนึ่งว่าความเป็นพระที่เรายึดถือตลอดทุกวันนี้คือการที่เราให้ความเคารพกับผู้อาวุโสการวางตัวต้องสำรวมเหมือนว่าเราเป็นพระคือไม่ใช่ว่าเราเป็นพระเอกแล้วจะยิ่งใหญ่เกินใคร จนกลายเป็นหยิ่งยโสอวดดีเราต้องให้เกียรติให้ความเคารพไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นี่แหละความเป็นพระที่เรานำกลับมาใช้ในชีวิตประจำวัน ความเป็นพระก็คือธรรมะอยู่แล้วถือขันธ์ห้าให้ได้ระลึกถึงการมีสติตลอดเวลาบางคนเขาอาจลืมไปแล้วว่าขันธ์ห้าคืออะไรขันธ์ห้าก็คือ รูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณนั่นเอง หนุ่มผู้รับราชการเป็นหัวหน้าฝ่ายนำสินค้าเข้าออกทางเรือเดินทะเลเคยถูกส่งให้ไปคุมงานที่กัมพูชา ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หนุ่มเล็กพอเจตก็ได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสเป็นครั้งแรกการบวชครั้งนี้นอกเหนือจากทดแทนคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามธรรมเนียมชายไทยที่ยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมานานแล้วหนุ่มในตาเศร้าคนนี้ยังถือว่าเป็นการชำระสิ่งสกปรกข้างในอีกด้วยจึงรักษาพระวินัยอย่างเคร่งครัดตลอดพรรษา เขาบวชครั้งที่สองตอนเข้าสู่วงการการแสดงแล้วคือหนังเรื่องค่าน้ำนมซึ่งในเรื่องเขาต้องโกนหัวบวชพระพอถ่ายทำเสร็จเลยถือโอกาสบวชจริงเสียเลยคือบวชประมาณสิบวัน โดยพอเจตแก่นเพชรหารู้ไม่เลยว่าการบวชจริงขณะถ่ายทำหนังนั้นถือเป็นเคล็ดหรือเรื่องอาถรรพ์ชนิดต้องห้ามรุดรณภพผู้กำกับชื่อดังที่กำกับเรื่องบ้านทรายทองพอเห็นเขาบวชคาหน้าหนังถึงกับอุทานออกมาดังๆว่าซวยแล้วไงการเป็นนักแสดงสมัยนั้นต้องรับงานติดต่อกันในคราวเดียวจำนวนหลายเรื่องเมื่อบวชจริงหัวก็ล้นเล่นเรื่องอื่นไม่ได้พอเจตผู้รู้เท่าไม่ถึงการถึงกับหน้าเสียและถูกยกเลิกงานไปหลายเรื่อง เคล็ดอย่างหนึ่งที่วงการบันเทิงสมัยนั้นถือกันก็คือถ้าบวชจริงคาหน้าหนังแล้วบทแสดงหลักที่เคยรับจะตกลงมาทันทีและมักจะได้เล่นบทเป็นพระไปจนตลอดชีวิตแต่สิ่งที่พอเจตได้มาจากการบวชทั้งสองครั้งคือความเป็นพระและธรรมะบริสุทธิ์ที่เขาใช้ดำรงตนมาจนถึงบั้นปลายชีวิตเขาบอกว่าทุกวันนี้ยังคงศึกษาธรรมะอยู่เรื่อยๆไม่ต้องบวชแล้วเขาเชื่อว่าธรรมะอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่ผ้าเหลืองเสมอไปเมื่อใจของเราบวชแล้วก็แล้วกันเขาคิดว่าตนไม่มีบารมีพอที่จะครองผ้าเหลืองแต่เมื่อเป็นฆราวาสก็สามารถไปสู่นิพพานได้หากตั้งใจปฏิบัติจริงตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเขาเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัดมีสติระลึกอยู่เสมอว่าตนกำลังทำอะไรอยู่ไม่ยอมวอกแวกออกนอกเส้นทางศีลและธรรมเป็นอันขาดเส้นผมของแม่เขาอัดกรอบอย่างดีและติดตัวไว้ตลอดเวลา ทุกคนมีแม่เมื่อร่างของแม่ไม่อยู่ในโลกนี้อีกต่อไปนอกจากคุณงามความดีของแม่จะยังอยู่ในใจของลูกตลอดไปบางสิ่งในตัวแม่ก็เป็นตัวแทนสำหรับการระลึกถึงพระคุณแม่ได้เส้นผมของแม่ไม่กี่เส้นในกรอบจึงประมาณค่ามิได้ แหวนมงคลวงนี้เขาได้มาจากพ่อเป็นแหวนรุ่นของพ่อที่เขาใส่มาตั้งแต่อายุสิบห้าปีเล่นหนังเล่นละครก็ใส่ติดตัวตลอดเวลาเว้นเสียแต่เมื่อรับบทเป็นคนจนถึงจะถอดใส่กระเป๋าเก็บไว้แหวนนี้มีราคาสูงเป็นเสมือนตัวแทนของพ่อที่พ่อสั่งนักสั่งหนาว่าห้ามขายกินเด็ดขาดเขารักษาเอาไว้เป็นอย่างดีเท่าชีวิตวันไหนไม่ได้ใส่จะหงุดหงิดเหมือนชีวิตขาดอะไรไปปาฏิหาริย์ของแหวนรุ่นของพ่อวงนี้เคยปรากฏอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นพอเจตยังไม่ได้เล่นหนังเขายังเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งมีครั้งหนึ่งทางบริษัทจะทำบุญให้เขาเป็นผู้ไปรับหลวงพ่อที่วัดดาวดึงส์ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามต้องนั่งเรือข้ามฟากไปพอเขาไปถึงได้นิมนต์หลวงพ่อลงเรือเพื่อข้ามฟากกลับมาแต่ก่อนจะลงเรือหลวงพ่อท่านทักทันทีว่าไอ้หนุ่มไหนขอแหวนพ่อวงนั้นมาดูหน่อยสิ เขาตกตะลึงและแปลกใจมากว่าหลวงพ่อท่านทราบได้อย่างไรว่าเขามีแหวนและเป็นแหวนของพ่อพอเจตถอดแหวนและยื่นให้หลวงพ่อรับแล้วใส่นิ้วท่านไว้ทันที ท่านหลับตานิ่งขณะเรือกำลังข้ามฟากพอเจตใจคอไม่ดีกลัวหลวงพ่อท่านจะไม่คืนแหวนให้ พอมาถึงฝั่งอีกฟากท่านก้าวขึ้นจากเรือแล้วถอดแหวนคืนให้พร้อมบอกเขาว่าคืนให้อยู่แล้วแหวนไม่ใช่ของเรานี่ไอ้หนุ่มรักษาแหวนนี้ไว้ให้ดีเถิดติดตัวไว้มีแต่ดีกับดีเขามารู้ทีหลังหลังจากเข้าสู่วงการการแสดงแล้วหลายปีว่าวันนั้นหลวงพ่อรูปนั้นคืออาจารย์ของสรพงษ์ชาตรีและวันนั้นที่ท่านนั่งหลับตาตลอดเวลาขณะเรือข้ามฟากท่านกำลังบริกรรมคาถาเพื่อปลุกเสกแหวนให้นั่นเอง นอกจากเส้นผมของแม่กับแหวนมงคลของพ่อแล้วพระเอกบ้านทรายทองเวอร์ชั่นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ยังบอกอีกว่ามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจติดตัวทุกครั้งที่เดินทางใกล้ไกลสิ่งนั้นก็คือพระสมเด็จบางขุนพรหมพ่อให้มาตั้งแต่เมื่อเขาเริ่มโตเป็นหนุ่มโดยพ่อมองว่าลูกผู้ชายควรมีพระดีๆแขวนคอไว้คุ้มครอง พระสมเด็จบางขุนพรหมมีคติความเชื่อว่ามีพุทธคุณครอบจักรวาลหรือเรียกว่าดีทุกด้านคือเมตตามหานิยมแคล้วคลาดภัยพิบัติคงกระพันและโชคลาภพระสมเด็จบางขุนพรหมเป็นพระในสกุลพระสมเด็จวัดระฆังที่สร้างโดยเสมียนตาเจิมและปลุกเสกโดยสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี มีราคาในสนามเช่าถือว่าแพงลิ่วอีกรุ่นหนึ่งของพระเครื่องสกุลนี้ ทุกวันนี้กิจวัตรประจำวันของพอเจตแก่นเพชรคือตื่นตีห้าเพื่อมาฟังวิทยุรายการเปิดใจใส่ธรรมะถึงหกโมงเช้าจากนั้นก็นั่งจิบกาแฟโปรยข้าวให้นกตามรั้วตามเสาบ้านแล้วนกพิราบก็จะมากินบ้านเขาอยู่สระบุรีอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติเวลาทำงานถ่ายหนังถ่ายละครก็จะขับรถมาเอง
คุณเล็กพอเจตแก่นเพชร เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ อายุ เจ็ดสิบห้า ปี สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมวัย มีธรรมะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ภายใต้ระบบชีวิตที่ชื่อว่า ง่ายและงาม ขอให้มีความสุขมากมายครับ